สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดอาหารแลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก ฝนตกเฮาก็หยุด ก็ยังบ่ทันหยุดคักพี่น้อง นี่มื้อนี้ปิ้งปลาแล้วแล้ว ปิ้งปลาสิกินกับตำถั่วพี่น้อง ปิ้งสุกแล้ว อันนี้เฮ็ดแจ่ว กินกับปิ้งปลา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ล้างมือกินข้าวเด้อเด็กๆ
โอเค ต่อไปก็ตกใจขึ้นมา ถ้ายังทำได้
ฝนไหล ฝนไหลบ่อยู่บ่นอน ฝนฟ้า ฝนตก มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้วตอนนี้ ตำหมากถั่วกินกับปิ้งปลา หมากถั่วก็ตำบวบๆ นี่แหละพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ปล่อยให้มันแก่ๆ แบบนี้ ให้เหี่ยวแบบนี้มาตำมันจั่งแซ่บ ผักม่วงแต่มื้อวานนี่กินบ่เบิด มันเน่าเลย เอาไปงัว หมดแต่ก็มาตอมไว้แต่ มีแต่มด วางไว้คราวเดียวมดเต็มเลย ตำหลายก็กินเบิดบ่ ตำเบิดหมากบวบมันนี่เด้
หมักไง
อ้าวเต็มถ้วย
แซ่บๆ เต็มโคกพร้อม
คือบอกพริกดิบในต้นนะเบ้ยมันหล่นถิ่ม โอ้
เผ็ดโลด
ตะเผ็ดดีๆใส่บักพริกหาวซ้ำ
เผ็ดบ่น้อ มันบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บเด้อตำถั่ว ต้องตำเผ็ดๆ ส้มๆหวานๆ
ตำบักพริกแห้ง
มันสิพ่นเข้าตาเด้อ บักหุ่งทั่วนี่ ตำคือบักบวบไปใส่ปลาแดกเหม็นปลาแดกอันนั้นน่ะโอ้ยแซ่บ คือไปซื้อข้าวเจ้าแถวสวรรค์เนาะ
โอ้เป็นตาเผ็ดขนาดพี่น้อง บักพริกแดงจึ้งๆขึ้นมาเลย แน่เฮียแหละตอนหนึ่ง
สองตอน
ผักบุ้งบ่ให้อีน้ำให้หนูมันกิน
คือพวก เอาไปพัดกิน พัดกินก็อร่อย มักอันนี้นะกะ ใส่ตู้แล้วมันเลยบ่สุกซ้ำ มันสิบ่ใส่บ่จะมันเน่า ในอันนั้นในสวนก็บ่ได้เก็บ ตำส้มๆแล้วแซ่บ บ่ส้มแล้วบ่แซ่บ
เบ้อ คือใจลายเถอะวะ ย่านผมหล่น
มันลงเองมัน ลงเองมัน
คุกสิพี่
เป็นตะเค็มแต่เลี้ยวเบิ่งน้ำปลาแดกขึ้นมา
ห่วยเป็นตาย้านเข้มเลยสอกโจกรถเลย
เป็นตะเค็ม เนี่ยจางอยู่แล้ว
พ่ออ่ะจางพอคือพ่อจ้ะ
ยันไตไว้
เด้อพี่น้อง ตำบักถั่ว
น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากิน สิเผ็ดยังดิ บักถั่วบักลายนี่ คือพริกหาหน่วยนี่
ตำบักถั่วทอดไข่แล้วมันเข้ากัน ย่างมือแล้วบ่เด็กๆเหรอเฮ้อย่างมือมากินข้าว
รา วานันราวานันนันชิเก
บรรยากาศ ดีดีพี่น้องฝนตกลิน กินข้าวแลงครับฝนตกลิน ฝนลินอยู่ตอนนี้ ลินค่อยๆ
ใส่เป็นนัวหลายเลยบ่เผ็ดซ้ำ
ฝนลินค่อยๆ
ประจำตำแหน่งให้ตำแหน่งมัน
ตายเจ้า
อาหารก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยโรโอ้ยโรโอ้ยโร พุ่งพุ่งจากพูดอะ
มาเข้ามาเข้ามา กินปลาได้ไปมาสานี่
กินก่อนแล้วฉันก็
กินปลาโลดแล้วไปมาสา
ตีไปนะจิเกน
มามาพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันเด้อ
เกน ก็มีตำมารุง
ของแซ่บอ้วนอยู่บ่อ้วน
มานอนเฝ้าแล้วว่าอิ่ม
ปาด แต่เก่าก็เห็นกินได้หมู
ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อน ให้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้อง